แอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มในกลุ่มมีแนวทางวางไว้ให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้นใครจะเอากระเป๋ารอบนี้เป็นสีทองค่ะ599 บาทจัดส่งฟรีนะคะกระเป๋าทำพิธีปลุกเสกโดยอาจารย์นะคะอาจารย์หนึ่งนะอาจารย์ของหนึ่งเองนะคะ599 บาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้า งวดก่อนถูก3ตรงบทนี้ได้บางส่วนแล้วยินดีด้วยค่ะหนูอ่านคอมเมนต์แบบนี้แล้วหนูมีกำลังใจในการที่จะทำแนวทางนะคะเห็นคนไปใช้หนี้ไปปลดหนี้นะคะ เรารู้สึกเรามีกำลังใจนะคะ เพราะว่านี่คือเจตนาแล้วก็สิ่งที่เราทำอยู่ก็คือเนี่ยเป้าหมายสูงสุดที่อยากได้ใครอยากบูชาเหรียญปู่499 บาทจะส่งฟรีค่ะ ลูกค้าขาฮานอยค่ะใครแคปฮานอยแล้วกด4ขึ้นมานะคะเห็นหวยปังมากขอบคุณมากๆค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด4ขึ้นมานะคะใครแคปหน้าจอแล้วกด4ขึ้นมานะคะฮานอยนะคะลูกค้าขาเหรียญปู่499ลูกค้า CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดหรือลูกค้า add ID ด้านบนได้นะคะตรงนี้นะคะ QR code นะคะแอดน้ำ188มีแอดน้ำหน้านะคะแผ่นพลิกดวงชะตา199 บาท CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมิน1ไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มนะคะ เกี่ยวกับการเรียนจะเป็นปีเสียเดี่ยวด้ายแดงเลยค่ะ แขนชา แป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าจะดูกระเป๋า กระเป๋ารอแป๊บหนึ่งนะคะกระเป๋ารอแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวให้แอดมินไปเอาให้ กระเป๋าสีเขียวอ่ะใครที่จองไว้อ่ะ ต้องรอนะคะเพราะว่า กระเป๋าสีเขียวอ่ะทำพิธี9วันนะคะทำพิธีกระเป๋าสีเขียว บางคนยังไม่ได้เห็นกระเป๋าสีเขียวนะคะเพราะว่า กระเป๋าสีเขียวเป็นสีเขียวเหนียวซับนะคะก็คือทำพิธี9วันนะคะในเลิกดีก็คือมันไม่ใช่9วันที่เป็น9วันติดนะแต่เป็นเลิกดีครบทั้ง9วันก่อนถึงจะนำมาให้ได้นะคะเป็นกระเป๋าปู่นะคะเป็นกระเป๋าปู่ เป็นกระเป๋าปู่ค่ะ แหวนปู่299 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่าขายบูชาปิเสียเดี่ยวค่ะ299 บาทจัดส่งฟรีค่ะ กระเป๋าค่ะลูกค้า599 บาทจัดส่งฟรี ขอบคุณนะคะพี่หมวยขาวขอบคุณนะคะ กระเป๋า599 บาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้า ผลไม้น้ำเปล่าเลยค่ะเวลาเราบูชา ฟังนะคะเวลาเราจะบูชาปี่เซียะหรือบูชาปู่ก็เหมือนกันถวายผลไม้น้ำเปล่าน้ำแดงแค่นั้นพอนะคะอย่าเอาหมูเห็ดเป็ดไก่หรืออะไรต่างๆนานา นะคะอย่าไป ฆ่าชีวิตอย่าไปถวายท่านด้วยชีวิตนะคะไม่ดี ส่วนตัวหนึ่งนะแต่คนอื่นยังไงหนึ่งไม่รู้หนึ่งเป็นคนไม่เลยหมูเห็ดเป็ดไก่ หัวหมูอะไรเงี้ยไม่ค่ะ รอเสื้อสีเขียวอยู่แม่จอยส่งวันนี้แหละเสื้อสีเขียวส่งวันนี้เนาะ
มีวานนี้ก็ส่งไปเลย
เมื่อวานส่งแล้ววันนี้ก็ส่งแล้วใช่ไหมเมื่อวานก็ส่งไปแล้ววันนี้ก็ส่งไปแล้วค่ะแม่จอยรอเตรียมตัวใส่ได้เลยค่ะแม่ กระเป๋านะคะ599 บาทจะส่งฟรี หยกตั้งโต๊ะลูกค้าขาเอาไป599หยกตั้งโต๊ะ599 บาทจะส่งฟรีค่ะปีเสียหยกคู่ตั้งโต๊ะ599 บาทจะส่งฟรีค่ะ เดี๋ยวจะไปซ้อมลำแล้วนะทุกคน ใครดูอะไรไม่ทันขนมหวานได้ค่ะใครดูอะไรไม่ทันลูกค้าสอบถามกับแอดมินที่ปักหมุดได้ว่าด้านไหนอยากได้ด้านไหนบูชาอะไรดีอะไรเงี้ยถามกับแอดมินได้นะคะกระเป๋าสีเขียวมีค่ะแต่กระเป๋าสีเขียวต้องทำพิธีให้ครบ9วันก่อนนะคะถึงจะนำมาปล่อยให้กับคนบูชาได้นะคะอาจารย์ทำพิธีอยู่นะคะหนูถามแล้วแต่ว่าอาจารย์ยังไม่ส่งมาให้นะคะเพราะยังไม่ครบ9วันนะคะต้องครบเลิกดี9วันของอาจารย์ก่อนนะคะ ใครแคปหน้าจอและลูกค้าขา ใคร CF แล้วทักไลน์ที่หนึ่ง ปักหมุด CF แล้วทักไลน์ที่หนึ่งโอ้ยแป๊บนึงนะ ง้างให้หน่อยดิ ง้างให้หน่อย จะเอาอันนี้ออก ใคร CF แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดได้เลยนะคะ ไปรอ ให้อาร์มเอา ผ้าถุง
สีแดง
ผ้าถุงไม่ผ้าถุงสีน้ำตาลอะ แล้วก็เอาผ้า ขนหนูด้วยแล้วก็กางเกงขาสั้น ไปให้ที่บ้านตะไคร่ แผ่นพลิกดวงชะตาไม่ได้ส่งของให้ลูกค้าค่ะ หนึ่งแจ้งทุกไลฟ์เลยแจ้งก่อนให้ CF ด้วยซ้ำว่าแผ่นสวดพลิกดวงชะตาไม่ได้ทำการจัดส่งให้ลูกค้านะคะเพราะว่าแผ่นสวดพลิกดวงชะตาหลังจากลูกค้าบูชาแล้วเราจะนำไปทำพิธีนะคะนำไปทำพิธีเสร็จแล้วอาจารย์จะนำไป อาจารย์จะเป็นคนเก็บเอาไว้นะคะเอาไว้ทำพิธีต่างๆ ฟ้ายังไม่อาบน้ำเลย